นี่นายเป็นใคร ฉันคือมาสค์ไรเดอร์ที่มาตังบา มีอะไรใช่ไหม คือได้ข่าวว่าวันนี้ฉันดวงตกอ่ะ ได้ข่าวว่าจะมีเคราะห์ร้ายด้วยสิ ขนาดนั้นเลย เอาล่ะ วันนี้เราแปลงร่างอาเมซอนกันดีกว่า ฮะ วิธีการทำ วิธีแปลงร่างเขาจะทำอย่างนี้ เดี๋ยวจะทำให้ดู อาบา ซอน ลองทำดูสิ ฮะ นี่มัน วิธีที่หนึ่ง การเขย่งส้นเท้า คือเราจะต้องกางขาออกมาและยกส้นเท้าให้ได้ลักษณะอย่างนี้ และหลังจากนั้นส้นอย่าแตะพื้น อย่างนี้เหรอ ใช่ และหลังจากนั้นเราก็ต้องทำท่าง้างมือออกมาให้ได้ลักษณะอย่างนี้ ทีนี้ เราก็อามาแล้วก็จัดไขว้มือออกมาอย่างนี้ แล้วซอนออกไป วิธีที่สอง ทำหน้าให้จริงจัง เมื่อพอได้อย่างนี้แล้วเราก็ต้อง ทำหน้าให้จริงจัง คือเราจะต้องทำท่าให้ได้ท่าทางอย่างนี้ แล้วก็ทำหน้าให้จริงจังอย่างนี้ด้วย อย่างนี้เหรอ ไม่ใช่ ทำหน้าให้มันจริงจังนิดนึง นี่ใช่ไหม วิธีที่สามถอด อเมซอนก็จะถอดเสื้อถอดผ้าเวลาแปลงร่าง เพราะฉะนั้นลองถอดเสื้อถอดผ้าแล้วลองแปลงร่างดู อาบา ซอน วิธีที่สี่ วิ่งแล้วมาทางนี้ เอาล่ะ มาแปลงร่างคูกะกันดีกว่า ฮะ อย่าลืมกันล่ะ อย่าลืมสำหรับใครที่ดู NGURN Channel กด Subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ได้นะครับ